สี่ดอกพี่น้อง สี่ดอก อุ้ย โอ้ย กระเด็นมาเจอเห็ดดอกนี่พี่น้องเบิ่ง <laughs> อุ้ย หญ้า หญ้า เอาดอกนี้ก่อน งัดทางงัดทางงัดทางงัด อุ้ย เพิ่นเจอฮากไม้แม่พี่น้องเนี่ย ขึ้นบ่ได้ นี่ สามดอก สวยๆ งามๆ เลยจ้า งามคักพี่น้องเอ้ย เต็มตาหน่อยข่อยเลยเด้พี่น้อง ปาด ดอกนี่ นึกว่าบ่แม่นเห็ดแหม งามคักแท้พี่น้อง จะเบิ่งเนี่ย อุ้ย งามปะล่ำปะเหลือเด้อค่ะเด้อ อุ้ย เจอฮากไม้ อุ้ย สองดอก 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 โอ้ย อันนี้เจอฮากไม้คือสิเอาได้พี่น้อง เอาดอกนี้ดีกว่า โอ้ แสด แสด อุ้ย แตกจ่อยพี่น้องเอ้ย เห็ดเพิ่นแตก เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเห็ดอัน เห็ดไข่มุก งามงาม เบิ่งมีแต่ดอกใหญ่ๆ มีเป็นป่าเลยพี่น้องพุ้นน่ะ เต็มไปเบิดโลด แต่ว่าข่อยบ่เก็บเด้อค่ะ ช่วงนี้ข่อยเก็บแต่เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานกำลังออกหลาย ดอกซ้ำนี่กำลังใส่ต้มยำแซ่บพี่น้อง ต้มยำกุ้ง ใส่เห็ดผึ้งหวาน แซ่บคักเด้อพี่น้อง ดอกนี้คืองามแต่ปาด ดอกนี้งามคักพี่น้อง ปื๊ด ขอจักช็อตเนี่ย งามคัก ขาวจั๊วะ หน้าเจี๊ยะ ออกจากป่าแล้วเด้อพี่น้อง สิไปป่าใหม่ ป่านี่น้อยนี่ล่ะ แต่ว่าเห็ดหลายหลายพี่น้อง เขาเจ้าเลี้ยงงัวพี่น้อง ฟาร์มงัว เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มพี่น้อง งามบ่ งามบ่ เฒ่าแล้ว ข้อยสิเอาดอกนี้ ดอกนี้ชราภาพแล้ว เอาดอกเดียวพอ เห็ดชนิดนี้แกงแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งเลือด อยู่ไกลๆกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีดข่อยหายพี่น้อง ออกจากป่านี่ข่อยต้องกลับไปตามป่าหน่อยเดี๋ยวเพราะข่อยเฮ็ดเหี่ยอยู่ไสเนาะ เนาะ เนาะ พี่น้องจะเบิ่ง เพิ่นนอนเฮ็ดเอ็ดเดดอยู่นี่ เห็นบ่ เนี่ย สภาพป่า ปื๊ด คืองามแท้ งัดทางงัดทางงัดทางงัด โอ้ย ข่อยเฮ็ดมีดเหี่ยใส่น้อพี่น้อง ได้บ่ได้ตัดขาเห็ดจ่อย ไปตัดบ้านคือเก่าละพี่น้องเอ้ย งามบ่พี่น้อง อุ้ย งามคัก ป่าเห็ดอันผึ้งแม่มด บ่มีคนเข้ามาป่านี่บ่พี่น้อง บ่มีคนมาป่าอันเห็ดผึ้งเลือดนี่บ่ ว้าย ปาด เห็นบ่พี่น้อง เต็มเป้ข่อยอีกแล้วเด้เนี่ย เต็มเป้ข่อยอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย จะแม่นหลายหลายเห็ดเนี่ย เบิ่งพี่น้องดอก งามงาม เอ้า ก็เจออันเห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่ง ป่าอันนี้ เห็ดผึ้งแม่มดนี่ล่ะ สมงามแท้ เปิดพี่น้องไปเบิ่ง อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน ออกใกล้ๆกัน สีเดียวกับใบไม้เลยพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งแม่มด ตาข่อยดีดีเด้อพี่น้อง ขนาดเพิ่นโผล่หน่อยนึง ข่อยก็ยังแนมเห็นเพิ่นเลยแหม เอ้ย งามคัก เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งแม่มด แกงแซ่บแซ่บเลยพี่น้อง อันนี้ เห็ดผึ้งเลือด พุ้นอีกดอกหนึ่ง ปาด ดอกนี้พี่น้อง นอนเฮ็ดเอดเลดอยู่ข้างเนี่ย ปื๊ด เอาไปตากแดด ไปแล้วพี่น้อง ออกจากป่าแล้ว ไปตามหามีดตัดขาเห็ดก่อน มีรถเข้ามาจอดแล้วข้อยไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาซอยข้อยตัดขาเห็ดเด้อบาดเนี่ย ไปมามื้อเช้านี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้ย สะออนคักพี่น้องเอ้ย เห็ด เก็บมาตากแดด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เอามาตัดบ้านพี่น้อง บ่ได้ตัดในป่าหรอก มีดหาย แต่ว่าก็ตามเจอพี่น้อง ตามเจอในป่าหน่อย ไปหลงถิ่มแหม อืด พี่น้องเบิ่ง สะออนนำข่อยบ่ พี่น้องจะสะออนนำข่อยบ่ เห็ดผึ้งหวานในต่างแดน คักบ่พี่น้อง คักบ่ เก็บมาตากแดดเด้อพี่น้องเด้อ สิเอากลับเมืองไทยนำนะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า ตัดขาเห็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สิเอาไปถิ่มป่า เอาไปปล่อยป่า สะออนนำข่อยบ่พี่น้อง เห็ดในต่างแดน หลายคักบ่พี่น้อง หลายคักบ่